ครับ ผมดูเล่นเกมนะครับ โว้ยจ้า สวัสดีครับ ผมภูเขานะครับ แต่มึงกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ดีมากเลยครับ คนโตพูดได้คนเดียวครับ สวัสดีครับผมภูเขานะครับ โอเค โอเคครับ บอกเอ็กลูก อ่ะ ผมจะไปเล่นฟรีไฟร์นะครับ รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนนะครับ เล่นบัตรเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค มาแล้วครับ โดดเหมือนกัน นอนหงาย <laughs> เอ้ย ไม่ใช่นอนคว่ำ เมื่อกี้ผมไปฉี่มาแล้วครับ ทุกคนมันอยู่ไหนแหละ เอา ไม่เห็นมีเลย เอา กางร่มเฉย <laughs> อันนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะคะ อันนี้คือผมอะเคยเล่นเกมมาก่อนอะ เกมเนี้ย เคยเล่นมาก่อนเลยอะ จริงไม่ได้หลอกครับ ไม่ได้หลอกเลยครับ จริงเลยครับ แบบจริงเลยค่ะ เจอตัวร้ายครับ ผมมีพลังนะครับ เจอตัวร้ายไหมเจอ ดูดิ ว่าตัวร้ายอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย ตัวร้ายอะ
ดูโทรศัพท์ อ้วน
โอเค
โทรทัศน์ ใคร ใคร ใคร
ใคร พ่ออยากเล่น Free Fire ปะ
ไม่อยาก
เคยเล่นไหม
ไม่เคยอะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะครับ
พ่อไม่ชอบเล่นหรอก
อันนี้หนูถ่ายคลิปนะครับ อันนี้พ่อถ่ายคลิปเหรอ ฮะ อ่ะพ่อ พ่อแบบเล่นไปมั่วตัวใช่ไหม กระโดดตูมโดดกระโดดกระโดด ไม่ได้สักที ว้าว อะไรเนี่ย หืม อะไรเนี่ย อุ้ย อย่างเท่เลย <laughs> อย่างเท่เลย ว้าว โอ้ย อย่างเท่เลย อุ้ย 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 นะครับ นี่ เป็นไง อุ้ย เนี่ย เคยเล่นมาก่อนนะครับ ยิงต้นไม้ยังไง ยิงบัตลี นี่ครับ โอ้ย กระสุนหมด อ้าย ช่วยด้วย ต้องตายแน่นอน ยิงผมไม่เข้าหรอกครับ ยิงผมไม่เข้าหรอกครับ เพราะว่าผมมีพลังครับ อะไรครับ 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 ผมหลบได้ครับ อะไรครับ อะไรครับ ผมหลบได้ครับ ผมหลบได้นะครับ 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 ผมหลบ ก็เต็งแป้ง
ไหนเล่านี่อะไร
เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย
พันสี
เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย
อ่อน
เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย เล่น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 บัตลี ฉันมีโล่เว้ยฉันมีโล่เลย <laughs> ฉันมีโล่เว้ย ฉันมีโล่เว้ย โอ้ย ฉันมีโล่เว้ย ฉันมีโล่เว้ย โอ้ยอะไรจ๊ะลูกสาวหนุ่ม
เมตรอ่ะ เอ้ย 20 เมตร
มาดิจ๊ะ มาดิจ๊ะ มาดิจ๊ะ
เบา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 
มาดิจ๊ะ ยิงครับ ยิงครับ ยิงยิง โอ้ยไม่ใช่ ไม่ยิงเลย เล่นเล่นบัตลี วิ่งคมไรอยู่ ยิงหน่อย ยิงหน่อย จ้า ชู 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 บายบายจ้าจ้า บายบายนะจ๊ะ เล่นบัตลี ผมมีโล่แล้วครับ ผมมีโล่ บังกันแล้วก็ได้นะครับ ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อ้าว เราตาย วิ่งเสียชีวิตเลย เนี่ย ตัวนี้ค่ะใช่ปะ โอเค เดี๋ยวแป๊บ เออฮะ <laughs> เล่นบอลเลย มากลาดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระโดด โอ้โห เล่นบัตลี แล้วก็ดิกดิกดิกเล่นบัตลี เกาะนู้น เกาะนู้น ไปเกาะนู้น ไปเกาะนู้น <laughs> มีฮีโร่ซิกไหมจ๊ะ โอเค โอเค ปล่อยไว้นี่แหละ เล่นบอลลี <laughs> ไป ทดสอบ เล่นบอลลี เอ้ย บาย อะไรจ๊ะ มีอะไรจ๊ะ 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 อุ้ย มีอะไรจ๊ะ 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 อุ้ย มีอะไรจ๊ะ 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 อุ้ย อุ้ย อะไรนะจ๊ะ เล่นบัตลี แล้วก็เล่นบัตลี บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า เล่นบัตลี เล่น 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 เล่นบัต อุ้ย เล่นบัตลี เล่น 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 เล่นบัตลี อุ้ย ชู อะไรอะ ปีก ที่เหลือ อะไรอะ อะไรอะ อะไรเนี่ย คืออะไรอะ คืออะไรอะ อุ้ย บิงอัพ อุ้ย บิงอัพ อุ้ย โอ้โห บิงอัพ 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 ฟรีไฟ มีอะไรจ๊ะ มีอะไรจ๊ะ อุ้ย มีคนยิงไหมจ๊ะ ว้าว มีคนยิงไหมจ๊ะ มีคนยิงไหมจ๊ะ จ้า ชู ชู ไป อุ้ย ไปช่วยด้วย เล่นหมดนี่ ตึกตึกตึก โอเค เล่นหมดนี่ อุ้ย ว้า ยกแล้ว ยกแล้ว
โอ้ ถึงนี้ทีเดียวเนี่ยเหรอครับ แกงอะไรอ่ะพี่นุช ไม่ใช่แกง แกงป่า ไม่ใช่
โอ้ย ยกเลย ยกเลย
แกงป่าขายจานละแสน ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็ลวก
โอ้ย ยกเลย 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 โอ้ย เล่นหมดเลย ว้าย ช่วยด้วย ชู ชู โอ้ย ยกเลย เล่นหมดเลย ชู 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 ทู ทู ตีนหมดเลย เล่น
รับเท่าไหร่
ไป
ย้อนออกมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หาไม่เจอแล้ว
เหมือนว่าถ้าเราตั้งแบบว่าสมมติว่า 10 วาเงี้ย เราต้องลากให้ถึง 10 ลากให้ 10 วา ลากเส้น
เล่นหมด
เป็นเกษตรกรนะเลย
หมายความว่ากี่ไร่
แล้วก็
ไป
ยังไงต่อ
อ๋อ เป็น 10 ไร่ แล้วตรงนี้ก็ปลูกเอง อ๋อ เพื่อรองรับด้วย
ใส่ใหม่ ใส่ตั้งแต่พืช
ปลูกนานไหม เออ การปลูกอะครับ
ตั้งแต่เพาะเลย เพาะ 1 เดือน
เพาะ 1 เดือน
แล้วก็ไปลงแปลง
ลองใส่
ไอ้เจ้าสาวสวย เอ้า
ออกดอก
ตาย
แล้วก็เก็บไปยาวถึง
เก็บ คือรุ่นหนึ่งได้ 1 ปี แล้วก็เก็บ ปลูกใหม่
นี่ตอนนี้ก็คืออยากได้ 2 ตัน
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้
เอ้า ทำไมอ่ะ
อ๋อ เริ่มได้เลย มาดูครับ อันนี้ก็คือถ่ายให้เป็นดูว่าเป็นไอเดียเนาะ คุณอาจจะไม่ต้องมาทำอาชีพนี้ก็ได้ แต่เอาแนวคิด เอาไอเดียของพี่นุชอะไปใช้ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่นุชอะเลือกที่จะทำของที่คนอะ ใช่ไหมพี่นุช
เอ้า อะไรอ่ะ
ของที่คนอะทำน้อย ต้องตั้งใจ ต้องคนชอบ
ว้าว
ยังไงอะ มันขายยังไงอะพี่นุช เปรียบเปรยใช่ไหม อันนี้คือได้จริงๆ
โอเค
ได้ชัวร์ๆ แล้ว
อะไรจ๊ะไอ้พุงใหญ่ อุ้ย อย่างนี้แหละ ลูกพ่อ ลูกพ่อ หมาป่า จงไปนะ
แต่ถ้าใครเคยดูรายการเอิร์ธสดชื่นตอนหัวปี
พี่ออกัส
ของพี่นุชแล้วก็น่าจะพอเดาได้ ว่าพี่นุชทำแนวไหน
อันนี้ขั้นตอนมันจะเยอะนิดนึง
แล้วอะไรต่อครับพี่นุช โอ้โห
ปืนแล้วก็ดักเล่นบัลลี
ออกปุ๊บแม่งย้อนกลับมาหมดเลยว่ะ
แวะก่อนนะครับ นี่ อันนี้คือพี่นุชเตรียมเหรอครับ อ๋อ เตรียมปลูกเอง พี่นุชปลูกกี่ไร่ครับ
ทำพี่น้อง
พี่น้อง
เราก็แบ่งปัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่นุชทำอาชีพเนี้ยมากี่ปีแล้วครับ ของมะแว้ง มันมีตลาดมาตลอด 10 ปีเลย
เล่นหมดเลย ออกคนไทยเลย
เราก็เหมือนเราปลูกอะ เราก็
โอ้ย บัดนี้
พอเขาปลูกแบบนี้เราเอาไปแปรรูป แล้วก็สามารถมีตลาดมาแล้ว 10 ปี แล้วเราก็คือวางอย่างเงี้ย
อือฮึ
บางๆ อ๋อ ได้ เอาบางๆ นะครับ
จริงๆ แล้วพี่จะวางบนนี้ ถ้ามันหนาเกินแล้วมันจะแห้งยาก
แล้วก็เรามาวางแบบนี้
เมื่อก่อนนี้พี่ทำไร่
เนาะ
ไร่หนึ่งเก็บคนเดียว
ฮะ
ใครยิงจ๊ะ
ทำคนเดียวหมดเลย
ใครยิงผมจ๊ะ
ไม่มีลูกน้อง ก็คือเมื่อก่อนนี้เรา
ใครยิงผมจ๊ะ
เป็นลูกสวน
ใครยิงผมจ๊ะ
เออ เราก็เหมือนเรา
ใครยิงผมจ๊ะ
ผักอะไรเลยนะ เราปลูก
ใครยิงผมจ๊ะ
ปลูกไร่หนึ่ง
ใครยิงผมจ๊ะ เด็กขี้เลยจ๊ะ ใครยิงผมจ๊ะ ใครยิงผมจ๊ะ ขี่รถกองก่อย ขี่รถตุ๊กตุ๊กอะ
เพราะมันดก พอตอนหลังพอเราทำได้แล้วทีนี้มันเหลือ มันเหลือแล้วเขาบอก
โอ้ย ขี่รถตุ๊กตุ๊กมาทุกทาง ขึ้นแต่ว่าลง โอ้ย รถตุ๊กตุ๊กไปชนรถตู้ เชี่ย มากับสาวเหรอจ๊ะ
ฉันจะเอาไปขายที่นี่
เอ้า ขี่รถตุ๊กตุ๊กอีกคัน ระวังนะสอง จากกัน
เขาก็บอก อ่ะ คุณลองมาดู เขาให้ไปที่บริษัท
ครับ
เขาก็เลย เออ คุณทำได้ไหม
เออ โทรไปก็โทรไปบริษัทเลยเหรอ
ก็เลยบอกว่าเราเป็นเกษตรกร
ไม่ครับ
เขาปลูกเอาไว้อยู่แล้ว
อ๋อจ้า ยิงฉันทำไมจ้า ฉันหลบได้จ้ะจ้า ฉันมีรถอยู่จ้า ฉันมีรถอยู่จ้า เอ้า เอ้า
เดี๋ยวเราจะไปดูแบบ
เขาก็มีรายได้จากที่เยอะ
เดี๋ยวก็มีคนน่ะมาดูรายการเออคลื่น แล้วก็ปลูกอะไรให้พี่
ตอนนั้นที่มีไฮไลท์เนี่ยจำได้ไหม
เล่นเลย
เขาก็เลยโทรมาหาพี่ แล้วเขาก็ปลูกอันนี้ให้พี่นุช สร้างรายได้ได้เท่าไหร่แล้วเขากับเขาอ่ะ คนนั้นนะ เขาปลูก โอ้ย นี่คือจากดูรายการเออคลื่นก็
ตุ้มตุ้ม
ไปสร้างอาชีพกันได้แล้ว มันแตกต่างจากมะเขือพวงยังไง
เนี่ยรถไถ
มันจะเขียวเข้มไปเลย
ไม่ไปรถไถเนาะ เราจะไปปลูกข้าว เอ้ย ไม่ใช่ เราจะไปเก็บของ เออเนาะ
ลองชิมดู ชุ่มคอ
หึ เห็นอะไรที่ห่างตา ฮะ อะไรอ่ะ ว้าว ว้าว อุ้ย ว้าว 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 ว้าว
ก่อนชุ่มคอเนี่ย นี่เรากินแล้วคือรู้ทำหน้าแบบปกติเขาเนี่ย ดูหน้าเขาเลยครับ
อ้าว ช่วยด้วย
มันคือพี่กินประจำ
มันหวานนะ มันหวาน
ไม่ไหว ไม่ไหว
แรกๆ อ่ะ ไม่โอเคเลย
หวานเจี๊ยบเลย
เออ
หวาน มันหวาน
อยู่นี่นะจ๊ะ อยู่นี่นะจ๊ะ อยู่นี่นะจ๊ะ
เอาไม่คุยแล้วนะ
อุ้ยอ่ะนะจ๊ะ โอ้โห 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 ผมมีป้องกันตัวอยู่ครับ โอ้โห ผมมีต้องกัดตัวอยู่ครับ ว้าว <laughs> ช่วยอะไรได้ครับ ผมไม่ตายหรอกครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เล่นบัตลีละ ผมมีโล่ครับ ผมมีโล่ นี่ เนี่ย ผมมีโล่ นี่ไง ผมมีโล่ บอกแล้ว ผมมีโล่ นี่ไง ผมมีโล่ นี่ไง ผมมีโล่ เล่นหมดเลย ตะกะตะกะตะกะ เล่นหมดเลย เล่นหมดเลย ตะกะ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 ตะ เล่นบอลเลย เล่นหมดเลย จ้ะ ฮ่า อะไรจ๊ะ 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 ให้มาเลย โอ้ย เล่นมาเลย มา มาเลย มาเด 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 ยิงผมไม่เข้าหรอกครับ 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 ปีน อ่ะฮะ แล้วก็ ไหนอะที่ปีน ไหนอะที่กดปีนอ่ะ อ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่ อันไหนน่ะ อยากไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม อยากไป อยากไป อยากไปไก่ KFC ตุ้มตุ้มตุ้ม กระสุนหมด ว้าว ว้าว เก็บกระสุนให้หมด นี่ไงกระสุน กระสุน กระสุน อยากไปโลตัส อยากไปหาพ่อ ไปทำไม ไปทำไม อยากไป อยากไปกินไก่ KFC พ่ออยากไปกินไก่ KFC อะไรเลยตรงไหนอะ เราเก็บมาแล้ว แต่ตรงไหนมันอะ ให้มันเลย โอ้ย ป้องกันตัวค่ะ ไม่มีใครมาเยี่ยมหรอก อย่า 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 ว้า ตาย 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 อุ้ย ไก่ ไก่ ฮ่า ช่วยด้วย อุ้ย ช่วย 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 โอ้ ช่วยด้วย เลือดตาย เลือด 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 เอาช่วยด้วย ว่าจะเต็ม โอ้ วิ่งความเร็ว ความเร็วของพี่ชอบ ว้าว อยากไปโลตัสไปทำไม ทำไม อยากไปโลตัสไปทำไม อยากไป อยากไปโลตัสทำไม ก็หนี ฉันก็หนี อยากไปโลตัส อยากไปโลตัส อุ้ย ใครอะ อุ้ย ตอนนี้ยัง เอเซง เอเซงมาตาย เอเซงอะมาตาย โอ้ย นี่ไงพี่เจอ พี่เจอช่วยด้วย พี่เจอ พี่เจอ พี่เจอช่วยด้วย พี่เจอช่วยด้วย พี่เจอ พี่เจอ ออกของพี่เจอนะ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่เจออยู่ไหนอะ พี่เจอก็เล่นเกมอยู่ เจอออก เจอออก ไป ไปไป อยากไป อยากไปกินไก่ อยากไปกินไก่ จูทู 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 ชูทู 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 เตอ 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 อ๋อ ไอ้สองเลงอยู่นี่ ใครมานี่ ย่ามาในสุ ผมมีป้องกันตัวครับ ยิงผมไม่เข้าของ โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย